สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งในวันพุธนะครับวันนี้ที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอ พระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือปกป้องดูแลรักษา พวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่โควิดระบาด ให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและก็ปราศจากโรคภัย วันนี้ที่เราเองจะมีโอกาสได้ศึกษาพระคำอยู่ใน1ทิโมธี บทที่3ข้อที่14ถึงข้อที่16ซึ่งเป็น ข้อความสั้นๆนะครับแต่ได้พูดถึง เรื่องของคริสตจักรไว้อย่างชัดเจน ทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากคำพูดที่พระเยซูได้พูด นะครับในเรื่องของคริสตจักรในมัทธิวบทที่16นี่เป็นสิ่งที่เปาโลได้พูดถึง หัวข้อวันนี้ได้พูดผมตั้งชื่อว่าคริสตจักร ถ้าจะถามว่าคริสตจักรคืออะไรถ้าตามตัวอักษรภาษาเดิม คือ นะครับเอ็กเคลเซียคือพวกที่ถูกเรียกออกมา เราเป็นคริสตจักรคือเรา ผู้เชื่อที่ถูกเรียกออกมาจากโลก นะครับ เพื่อเราเองจะเป็นของทำไมครับของพระเจ้า หรือผู้ที่ถูกเรียกออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เปาโลได้วาดภาพคริสตจักรเป็นเหมือนภาพของครอบครัวของพระเจ้า ทำให้เราเองได้เห็น อย่างหนึ่งนั้นก็คือ นะครับ คริสเตียนเมื่อเรา เชื่อในพระเจ้าแล้วเรามีครอบครัวสองครอบครัว ครอบครัวที่หนึ่งเป็นครอบครัวตามเนื้อหนังที่เราเกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่โดยธรรมชาติแต่ครอบครัวที่สองเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นจากการบังเกิดใหม่ที่ เพราะ เราเชื่อในพระเยซู เพราะนั้นนะครับ เรามีครอบครัวเมื่อเรามีครอบครัวแล้วนะครับ เราเองนะครับจะต้องทำไมครับเราต้อง ในครอบครัวจะต้องมีกฎมีระเบียบ มีลักษณะโครงสร้าง การนะครับอื่นๆอีกหลายอย่างในที่นี้พระคัมภีร์ได้พูดถึงลักษณะของคริสตจักร นะครับไว้อยู่3ประการด้วยกัน เราได้เห็นในที่นี้นั่นก็คือ นะครับคริสตจักรนั้นมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นกฎหมาย นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า เขียนข้อความนี้ ถึงท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะประพฤติ อย่างไร สิ่งข้อเขียนของเปาโลนั้นก็คือพระคำพระวจนะ พระวจนะนั้น เป็นเหมือนกฎ หรือบัญญัติ นะครับ หรือเป็นคำสอน ที่ ทำไมครับ ในครอบครัวของพระเจ้าใช้สำหรับการประพฤติและการปฏิบัติตัวในการดำเนินชีวิต นะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับในคริสตจักร เรามีกฎหมายคือพระบัญญัติของพระเจ้าพระวจนะของพระองค์ที่ จะ ทำไมครับเป็นเหมือนอย่างแนวทางที่จะบอกเราสอนเราในการที่เราเองจะ ปฏิบัติหรือดำเนินชีวิตในคริสตจักรของพระเจ้าอย่างไรอย่างถูกต้องไม่เพียงแต่ในคริสตจักรหมายถึงดำเนินชีวิตในโลกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าในคริสตจักร นะครับจะต้องมีการสอน มีการเทศนา มีการอธิบาย คริสเตียนจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะรู้และเข้าใจว่า พวก เชื่อเพื่อจะได้คิดจักหรือผู้เชื่อจะได้รู้ว่าจะดำเนินชีวิต ต่อกันและกัน และดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างไรอย่างถูกต้อง นะครับ ทุกๆสังคมมีกฎมีระเบียบ นะครับเพราะฉะนั้นในคริสตจักรก็มีกฎระเบียบ กฎระเบียบนั้นก็คือพระวจนะของพระองค์นั่นเองพระคัมภีร์ ประการที่สองครับ พระเจ้าเนี่ยเป็นหลักและราก นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าผู้ทรง ผู้ดำรงพระชนเป็นหลักและรากแห่งความจริง เวลาเราจะสร้างบ้าน นะครับเราต้องมี รากฐานยิ่งบ้านยิ่งสูงตึกยิ่งสูงเราต้องลงลึกลงรากที่ ทำไมครับที่ลึก นะฮะ เพื่อจะได้มั่นคง เช่นเดียวกันนะครับคริสตจักรจะมั่นคงในคริสตจักรฝ่ายวิญญาณ จะมั่นคง ไม่ได้วางรากฐานอยู่ที่ ทำไมครับคนหรือเงิน นะหรือตัวตึกแต่ว่า วางรากฐานอยู่ที่พระเจ้า พระเจ้านั้นเป็นเหมือนรากฐานของคริสตจักรที่ทำให้คริสตจักร ดำรงอยู่เพราะฉะนั้นพระเจ้าของเราพระคัมภีร์เปาโลพูดบรรยายบอกว่า ผู้ดำรงพระชนหมายถึงเป็นพระเจ้าผู้ทรงไม่ตาย เป็นพระเจ้าผู้ทรงอมตะเป็นพระเจ้านิรันดร นะครับเพราะฉะนั้นให้หลักประกันกับพวกเรา ว่าคริสตจักร ของพระเจ้า นะครับเป็นของพระองค์ นั้นเนี่ยเป็นคริสตจักรที่จะดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไป นะครับไม่มีเหมือนอย่างที่พระเยซูพลังแห่งความตาย จะมีชัยอยู่เหนือคริสตจักรก็หาไม่ได้ นะครับเพราะถูกวางอยู่บน รากฐาน บนพระเจ้า ประการที่3ครับพระเยซูเป็นหัวใจของคริสตจักร ข้อล้ำลึกแห่งศาสนาของเรานั้นใหญ่ยิ่งมากคือว่า นะครับก็พูดถึงพระเยซูได้ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเยซูเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่ ได้มีทำไมครับสิ้นพระชน นะครับแล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตาย พระราชกิจของพระองค์ที่ทรงอยู่ใน ขณะที่อยู่ในโลก พระองค์มีส่วน ในการที่ทูตสวรรค์ในการที่จะช่วยเหลือพระองค์ นะสนับสนุนพระองค์ และอื่นๆอีกมากมายแล้วเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์ก็ทรงถูก ยกขึ้น หมายถึงถูก ทำไมครับ รับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เพื่อจะรับสิทธิอำนาจนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเพื่ออธิษฐานทูลขอเพื่อธรรมิกชนทั้งปวง ทั้งหมดเหล่านี้กำลังพูดถึงว่าพระเยซูนั้นเป็นหัวใจ ของคริสตจักรคริสตจักรเกิดขึ้นมาครั้งนี้ก็เพราะพระเยซูคริสต์ได้ลงมา รับสภาพเป็นมนุษย์ ตายบนไม้กางเขน ไถ่โทษบาป แก่มนุษย์ แล้วทำไมครับ นั่นคือข่าวประเสริฐ ที่เปาโลใช้ ประกาศอยู่ ซึ่ง เมื่อคนมาเชื่อ นะครับ ผู้ที่เชื่อ นั่นก็คือคริสตจักรนั่นเองคือพระกายของพระองค์หรือครอบครัว นะของ อะไรครับของพระเจ้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรนะครับเราเองจำเป็นต้องมีพระวจนะของพระเจ้า ที่เป็น แนวทางเป็นกฎหมายสำหรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะหรือแม้กระทั่งปกครองในคริสตจักร 2คริสตจักรเนี่ยมั่นคง นะครับเพราะว่ามีรากฐาน ที่อยู่บนพระเจ้านะครับแล้วประการที่3หัวใจของคริสตจักรที่ดำรงอยู่ ก็คือการที่พระเยซูทรงทำไมครับ สิ้นพระชนและตายเป็นเหตุที่ทำให้เกิดคริสตจักรเกิดขึ้นนะ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำพระวจนะของพระองค์ และพระคำของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต